ยกมือขึ้นสูงๆสวัสดีจ้า อ่า หลานค่ะ หลานเพิ่นมาเข้ากล่องนำ ยายเพิ่นไป อสมมื้อนี้ มาค่ะจักเว้าฮอดไสแล้วลืมแล้วล่ะค่ะ อันแกงหน่อไม้ฮ้อนๆแล้วก็หนูใส่ บักบวบ อืมเห็นบ่ค่ะผักแกล้มเฮาก็คือ อัน หยังล่ะผักบุ้งแล้วก็ผักพลูคาวแล้วก็ผักหวานบ้านนะจ๊ะ แบบพิถีชาวบ้านเอาเว้าแล้วมากินกันเลยค่ะบ่เว้าหลายยายห่างนี่ข้าวเหนียวอยู่ทางพี้ค่ะข้าวเหนียวบึ้มอยู่ทางพี้อะฮ้อนๆเด้อค่ะ อืม ไป มาค่ะคุณน่ะ แกงมา อยากกินบ่ อยากกินบ่เป็นบ่ อืมน้อยมากิน แซ่บแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้างหลังก็ให้หน้าค่ะอืม ลองไม้แบบสวย แล้วมือหลังเสียมุมให้เบิ่ง เห็นดอกสีเหลือง แบบแซ่บพ่อแม่พี่น้องแจ้งมามา อืม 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 ใบบานไฟก็มีพ่อแม่พี่น้องเอออีจานนั่งเลยลูก อืม ใบบานไฟ กินแก้ท้องอืดดีได้จ้ะพวกเป็นโรคกระเพาะนะท้องอืดท้องเฟ้อ กึ่ง อืม ข้าว ฮ้อนๆ อืม ผักบุ้ง ทำทองไห้ท้องหน้าเขาคือเก่าเนี่ยค่ะผักบุ้งก็ได้ อันนี้ผักหวานบ้าน แซ่บเด้ค่ะพี่น้องกินแบบสดๆ อืมเห็นไหม อืม แซ่บสดจุ่มพุ้นเลยพ่อแม่พี่น้องแกงมาก อืม อันนี้ผักพลูคาว ที่แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นนะค่ะ ว่า มันกินกับหยังได้แหน่ ตำบักหุ่งก็กินได้ก้อยปลากินได้เบิดทุกอย่างค่ะผักพลูคาวเนาะอืม ผักบุ้งงามงาม อืม อ่าผักชมพูเนาะ เพิ่นถึงน้ำฝนเนาะ ลูกโดด ฮ้อนๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เว้าดินเด้นี่ฮ้อนแบบฮ้อนอีหลี อืม ผักพลูคาว อื้อ กินกับลาบเนื้อก้อยปลาน่ะเข้ากันคักเลยพ่อแม่พี่น้อง ผักพลูคาวน่ะ คาวตองเรานะค่ะ แก้เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าแก้โรคมะเร็งเนาะ ก็เว้าไปตามเพิ่น โอ้ย แซ่บเข้ากันคัก เข้ากันแรง อืม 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 ร้านอย่างเกม หั่นน่ะผักบุ้ง ช่วงนี้หน่อไม้มันเกิดหลายนะคะพ่อแม่พี่น้อง เกิดอยู่จั่งซั้น อยู่เกาะอยู่ข้างเรือน เต็มอยู่ มีแต่หน่อไม้ เดี๋ยวข้อยไปเก็บเห็ดข้อยก็สิลงคลิปกิน แกงเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อืม เห็ดระโงกเนาะจ้ะ เห็ดไปเก็บแบบลงหน้า เห็ดระโงกหลายหลาย มันติดต่อ ครับ มันเชื่อมต่อกับประเทศลาวมาอยู่คนละฝั่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเห็นกัน อืม เฮ็ดเข้าแบบหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ภูเขาเจ้าก็วิวแบบสวย สวยอีหลี วิวเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่ง ไปไปกับปู่กับย่านั่นล่ะค่ะ ผู้เพิ่นเคยไป วิวสวยวิวงาม ติดแม่น้ำโขง งัวควายเขาเจ้าเต็มภูเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินนำข้อยแหน่ อืม ค่ะ แซ่บแซ่บ อืม ผัก อืม ลูกโดดรถไปหาหน่วยพวกหน่อย อืม เขาเฮียนปากขอโทษขออภัยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวร้อนร้อนนึ่งใหม่ใหม่ เที่ยงจั่งสิได้กินข้าว อืม อืม ผัก อืม อืม ขออนุญาตแล้วครับ ผักผัก ผักแบบสวย แซ่บ เป็นหยัง หน่อไม้แนวใหม่ๆสดๆเนาะอยู่ อยู่กอเนี่ย บ่ได้ค้างคืน อันนี้แล้วสับแล้วก็มา ฝานแล้วก็แกง ต้มแล้วก็แกงโอ้มันรสแซ่บพ่อแม่พี่น้องมันหวาน อืม ขออนุญาตเด้อค่ะ หม้องใด เว้าบ่ดีบ่งามขออภัยขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่ เพียรกินแซ่บหั้นน่ะจ้ะ อืม เดี๋ยวหามีแนวกิน ก็สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะเด้อจ้ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่ หาแนวกินแซ่บๆก้อยปลา แกงเห็ดจั่งซี้ ก็สิลงให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งหั้นนะจ้ะ กดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่ฝากติดตามนำ อ่ะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะจากเพียรกินแซ่บสวัสดีค่ะ